ใครกันนะ เฮ้อ กลับไปกันซักที อยากจะบ้า เมื่อไหร่เจ้าพวกนั้นจะเลิกมาวุ่นวายที่นี่ซักทีก็ไม่รู้ ขอโทษทีนะทิฟฟานี่ เป็นเพราะฉันแท้ๆเลย ทำให้ถุงผ้าของเธอ ทำให้น้ำแข็งที่เธออุตส่าห์เตรียมไว้ ทำให้ร้านเละเทะวุ่นวายไปหมด ไม่เป็นไร ก็เธอป่วยนี่นา แต่ทางที่ดีนะ เธอควรจะรีบๆเลือกเจ้านายสักทีสักคน เรื่องทุกอย่างมันจะได้จบๆไปน่ะ หรือไม่ก็ไม่ต้องเลือกเลยสักคน แล้วย้ายไปอยู่ แล้วย้ายไปเป็นคนคอยช่วยย่าดูแลย่าที่คฤหาสน์ฉันแทนดีไหม ย่าฉันกำลังต้องการเลขาส่วนตัวอยู่พอดี ช่วงนี้ฉันไม่ค่อยได้มาที่นี่ เพราะต้องคอยช่วยเหลือช่วยย่าทำงานนี่แหละ ก็สนใจอยู่หรอกนะ แต่ฉันยังเลือกใครไม่ได้เลย แต่ละคนก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ไม่ดีกว่าจ้ะ ฉันกลัวว่าจะทำอะไรผิดพลาดน่ะ ส่วนเรื่องที่จะย้ายไปอยู่คฤหาสน์ของเธอน่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แต่ก็เสี่ยงจะทำความลับแตกด้วยเหมือนกันน่ะสิ เฮ้อ เจ้านายก็ไม่เลือก ให้ไปอยู่ด้วยก็ไม่เอา ถ้าอย่างนั้นฉันก็จนปัญญาแล้วล่ะ ก็คงต้องอดทนกับเจ้าพวกนี้ไปก่อน ทิฟฟานี่ ฉันเอื้อมมือไปบีบมือทิฟฟานี่เบาๆ เล่นเอาเธอสะดุ้งเล็กน้อยแล้วหันมามองหน้าฉันด้วยความตกใจ อะ อะไรของเธอ ถ้าฉันทำให้เธอลำบากใจ ฉันจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะ ตอนนี้ฉันเองก็พอมีเงินเก็บจากทิปของลูกค้าจำนวนนึง อาจจะพอไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ได้ จะบ้าเหรอ ฉันไม่ยอมให้เธอไปอยู่คนเดียวแน่ๆอยู่แล้ว ถ้าเกิดไอ้ด็อกเตอร์เจคมาเจอเข้าจะทำยังไง แต่ว่าฉัน ไม่ต้องคิดมากหรอก ที่คนที่เป็นตัวปัญหาน่ะไม่ใช่เธอ แต่เป็นเจ้าพวกนั้นต่างหาก เห็นทีจะต้องสั่งการหุ่นแอนดรอยด์ของฉันให้คอยไล่พวกนั้นไปซะแล้ว ทำได้เหรอ โธ่ น่าจะทำตั้งนานแล้วล่ะ อย่าทำถึงขนาดนั้นเลย เดี๋ยวฉันจะช่วยพูดให้เองนะ เธอพูดไปแล้วมันจะเคยฟังหรือไง ดูซิเนี่ยร้านฉันแทบพัง แถมน้ำก็ยังเกือบหมดตู้ แม้แต่น้ำแข็งก็แทบไม่มีเหลือ มันน่าจับมาฆ่าทิ้งซะให้หมด แต่นะ อันที่จริงแอนดรอยด์ของฉันก็คงไม่มีทางสู้พลังดิบของเจ้าพวกนั้นได้ ก็นั่นสินะ ยังไงพวกเขาคงมีวิธีจัดการกับแอนดรอยด์ได้อยู่แล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พูดถึงน้ำ แล้วน้ำโอเอซิสของฉันล่ะ กรี๊ด น้ำโอเอซิส ทิฟฟานี่ร้องกรี๊ด ทิฟฟานี่กรีดร้องถึงหัวตัวเองแล้วรีบไปดูที่ตู้แช่ ทำยังไงดี ฉันอยากจะหายตัวไปจากตอนจากที่นี่ตอนนี้เลย ขอโทษนะทิฟฟานี่ ขอโทษจริงๆ อืม อ่ะ ค่อยยังชั่วหน่อย ทิฟฟานี่เดินกลับมาพร้อมกับขวดน้ำที่คุ้นเคย หวังว่าน้ำโอเอซิสที่พวกลาฟเอามาเติมจะเหมือนของเดิมนะ ดีนะเนี่ย ที่พวกนั้นยังไม่เอาน้ำโอเอซิสของฉันไป นับว่าเป็นยังนับว่ายังมีความปราณีอยู่บ้าง เพราะฉันเป็นคนห้ามพวกเขาไว้เองแหละ พวกเขาถึงไม่กล้าไง นั่นสิเนอะ โชคดีจัง เออ ฉันว่าเธอเองก็อย่าเอาไปใช้ต่อเลย เก็บไว้เป็นที่ระลึกก็พอแล้วแหละ นั่นสิเนอะ โชคดีจัง เธอรู้ไหม เห็นน้ำขุ่นๆแบบนี้ มันใช้ทำได้ทุกอย่างเลยนะ ดีต่อผิว ดีต่อผม และดีต่อสุขภาพด้วย เสียดายที่ได้มาน้อย ฉันเลยดื่มได้แค่วันละอึกเท่านั้น อย่างนั้นหรอ ว่าแล้ววันนี้ยังไม่ได้ดื่มสักเลยสักอึก ต้องจัดซะหน่อยละ แต่เดี๋ยวทิฟฟานี่ ไม่ทันแล้ว ทิฟฟานี่ยกน้ำนั้นกระดกขึ้นดื่มเรียบร้อย มีอะไรหรอเรียกซะเสียงดังเชียว เธอก็อยากลองดื่มบ้างหรือไง ถึงแม้ว่ามันจะมีน้อย แต่ฉันจะแบ่งให้สักอึกก็ได้นะ ก็ดีนะ แต่ฉันเกรงใจนะ ไม่เป็นไรจ้ะ เธอเก็บไว้เถอะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก ว่าแต่สงสัยจะเก็บไว้นานเกินไปหน่อย หรือไม่ตู้แช่ก็ไม่ได้มาตรฐาน รสชาติมันถึงได้แปลงๆอย่างบอกไม่ถูก หรือว่าฉันหยิบไปแช่ผิดก็ไม่รู้ แต่ว่าดันไปเหมือน ว่าแล้วไงตาลับ แย่แล้วทิฟฟานี่ต้องรู้แน่ๆ เหมือนอะไรหรอ เหมือนน้ำหมักสุขภาพที่แม่ฉันให้มาน่ะ คงเพราะว่ามันนานจนตกตะกอนนอนก้นนั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอก โอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรอ lek noi มีอะไรอยู่ที่หน้าต่างหรือเปล่า อะ เมื่อกี้ฉันรู้สึกเหมือนมีคนมาแอบดูเราน่ะ หา จริงเหรอ แถวนี้มีพวกถ้ำมองด้วยเหรอ บังอาจมาก เดี๋ยวฉันจะไปจัดการฟาดมันเอง ทิฟฟานี่เดินไปคว้าไม้เบสบอลขนาดใหญ่มาถือไว้ จากนั้นก็เดินดุ่มๆไปเปิดหน้าต่างออก ไหนมันอยู่ไหน ใครมาแอบดูพวกเรา ไอ้โรคจิตเอ๊ย ทิฟฟานี่ชะโงกหน้าออกไปมองทั้งซ้ายและขวา แต่ก็ไม่พบใครเลย ไม่เห็นมีใครเลยนี่นา นั่นสินะ สงสัยฉันจะตาฝาดไปเอง แล้วไป อย่าให้รู้นะว่ามีโรคจิตมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ แม่จะฟาดให้ตาย แฮะๆ เธอนี่ก็แอบโหดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้หรอก เธอเองก็ต้องคอยสอดส่องด้วยนะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ ต้องรีบบอกฉันนะรู้ไหม จ้า บ่นมากก็เริ่มหิวละ ยังพอมีอาหารเหลืออยู่บนโต๊ะนี่นา เดี๋ยวฉันลองไป เดี๋ยวฉันลองไปลองชิมดูหน่อยก็แล้วกัน โดยเฉพาะข้าวต้มสีดำๆน่ะ น่ากินดี ใช้ข้าวไรเบอร์ใช้ข้าวไรเบอร์รี่ใช่ไหมล่ะ เออ ก็ทำนองนั้นแหละ แฮะๆ ไม่ใช่หรอก นี่มันข้าวต้มไหม้ที่แบร์ทำน่ะ จริงเหรอ ยี ดีนะที่เธอบอกก่อน ไม่งั้นฉันต้องเผลอกินเข้าไปแน่ๆ ดีนะที่แบร์ชดใช้ค่าเสียหายมาตั้งสองแสนซิลเวอร์ ฉันจะกินอาหารทั้งหมดให้เรียบไปเลย จ้า ขอให้กินให้อร่อยนะ ฉันเองก็ตั้งใจทำสุดๆเลยล่ะ ชุดเหมือนดอกเตอร์เจคเลยอะ เช็ค เช็ค ดรเช็ค ดรเช็ค เช็ค เช็ค จอเอกอเจ็ค ดรเจ็ค เค ควาย เค